คุณสัตย์คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบลแม่ยวมอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับวันนี้ครับผมมากับชาวบ้านเขาจะพาผมไปหาเก็บ ถั่วแปจีซึ่งเป็นพืชเฉพาะถิ่นที่เขาบอกว่าเป็นอาหารเฉพาะถิ่นของคนภาคเหนือที่เขาจะนิยมกินกันในช่วงหน้าแล้งนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูครับว่าหน้าตาเป็นไงไปเลยครับพี่ชัยนำมาเลยครับ วันนี้ผมจะไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ พี่ชายชาวบ้านห้วยสิงห์หมู่สี่จะพาผมเข้าไปที่ไร่ของแกเพื่อไปหาเก็บผักพื้นเมืองนั่นก็คือถั่วแปจีครับ ผักชนิดนี้จะหากินได้ในช่วงหน้าแล้งระหว่างเดือนมกราคมจนถึงต้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นครับ
แต่เราก็ไปทำ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
เราก็ไปทำพันธุ์ต่อ
ถั่ว แปจีที่ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าเป็นของเฉพาะถิ่นที่จะมีกิน ในช่วงนี้เท่านั้นซึ่งที่เรามองด้วยสายตาเผินๆนะฮะ มันก็คือลักษณะเอาไปวางขายถ้าไม่สังเกตนี่คือเหมือนถั่วลันเตาดีๆนี่เองครับ วิธีการเก็บชาวบ้านบอกว่าเวลาเก็บเนี่ยให้สังเกตดูในฝักมันถ้าเราจับแล้วมันมีลูกเนี่ยอาจใช้ได้แต่ถ้าเราจับแล้วไอ้นี่มันแฟบๆนะอย่างเงี้ยยังไม่เป็นลูกเขาก็จะไม่เลือก ง่ายๆฮะอย่างนี้ วิธีการเก็บผักชนิดนี้พี่ชัยบอกว่าให้เลือกเก็บเอาแต่ฝักที่เป็นเมล็ดแล้วเท่านั้นซึ่งถั่วแปจีจะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนผักชนิดอื่นครับ คือเวลาเก็บผักถั่วแปจีจะมีกลิ่นฉุนคล้ายกับแมงแคงติดมือมาด้วยครับ
ก็เริ่มปลูกกันมาตั้งแต่ มิถุนาครับมิถุนาก็เริ่มปลูกกัน
ครับ
หรือต้นมิถุนาหรือปลายมิถุนาแล้วก็ปลูกกันมา
อ่า
มันจะออกดอกออกผลก็ประมาณ มกรานะครับ
ช่วงนี้เลยช่วง
มกรากุมภานะครับ
มกรากุมภาช่วงนี้
ครับ แต่ว่ามันจะออกดอกที่ว่าดินมีความชื้นก็จะออกดอกด้วยออกผลไปด้วยอย่างนั้นแก่ตามๆกันมานะครับ
หมายถึงว่าในพื้นที่นี้ต้องมีความชื้น
ครับมีความชื้นมันก็อยู่กับความแล้งได้นะครับ มันก็ไม่เท่าไหร่กับน้ำอะไรมันพืชพวกนี้มันก็อยู่กันหน้าแล้ง
จากจากเป็นดอกแล้วออกมาเป็นเม็ดมันประมาณสักกี่วันพี่
ครับ ประมาณ สี่ถึงห้า วันนั่นแหละครับมันก็แก่
ไม่เกินอาทิตย์นี้ก็คือใช้ได้แล้ว
ครับ ครับ
ถ้าเกิดมาเริ่มออกดอกแล้วนะพี่นะ
ครับผม มันก็แก่เร็วครับ
เห็นบอกว่าเป็นพืชเฉพาะถิ่นของคนที่นี่
ครับผมก็ปลูกแถวแถวบ้านนี่มันมีเป็นดั้งเดิมมานะครับผมเกิดมาก็มาเห็นนะครับมาเห็นชาวบ้านเขาปลูกกันเงี้ยครับ
ส่วนอาหารพื้นบ้านจากถั่วแปจี วันนี้พี่นวยกับพี่รินจะแสดงฝีมือแกงถั่วแปจีแบบพื้นบ้านครับ เริ่มจากแกะเม็ดถั่วแปจีออกจากฝัก แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง จากนั้นบีบเปลือกด้านในออกให้เหลือแต่เม็ดถั่ว ตำพริกแกงครับ จะมีพริกดอยแห้ง เกลือ กระเทียม กะปิ หอมแดง และผงขมิ้นเล็กน้อย จากนั้นให้ตั้งกระทะร้อนๆ เทน้ำมันใส่ลงไปเล็กน้อย เอาพริกแกงลงไปผัดกับเนื้อหมูพอหอมๆครับ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือด เอาพริกแกงและหมูที่ผัดไว้เทลงไปในหม้อ ก่อนจะใส่ถั่วแปจีลงไป ใส่ผักชะอม ใส่วุ้นเส้น รอต้มอีกสักพักจนสุกครับ ส่วนถั่วแปจีทอดก็แค่ตั้งกระทะให้ร้อน ใช้น้ำมันที่จะทอดให้เยอะหน่อย ทอดต่อไปจนเม็ดถั่วลอยขึ้นมา นั่นก็คือสุกแล้วนั่นเองครับ
ก็เราก็อันตั้งหม้อกระทะ เรียบร้อยเราก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยอะกะ แล้วก็อันเราก็โขลกน้ำพริกเนาะมันจะม
น้ำพริกมีอะไรบ้างน้ำพริก
ี มีหอมแดง กระเทียมเกลือกะปิแล้วก็พริกเนาะแล้วก็มาโขลกด้วยกัน
อ่า อ่า
โขลกเรียบร้อย
ก็เอาไปผัด
เราก็เตรียมไว้จ้ะเราก็มาผัดในน้ำมันที่ไหนกับหม้อกระทะเนาะ
ผัดกับหมูเหรอไอ
ผัดกับหมูจ้ะเราผัดอันพริกมักพอมันหอมเนี่ยกะพอมันหอมได้ตีเราก็ลงหมูเข้าไป ลงหมูเข้าไปแล้วก็อันผัดผัดผัด ให้หมูหอมสักหน่อยหนึ่ง ตั้งให้มันเดือด ต้มไว้ให้มันเดือดต้มหมู ต้มหมูให้มันสุกอะกะให้มันหวาน ต้มมันสุกแล้วก็อันพอเดือดก็เดี๋ยวเราก็ ก็ใส่เมล็ดของปะเปจีเนาะ
เม็ดเม็ดไอแปจีเนี่ยนะ
เจ้า
อ่า แล้วใส่เม็ดแปจีแล้วอะไรต่อพี่
ต้องรอ ถ้าใส่เม็ดไปจีเรียบร้อยเรารอสักพักหนึ่งพอที่เม็ดไปจี สุกมากพอดีนี่นะเราก็ใส่ วุ้นเส้นลงไปแล้วก็ ผักชะอม
แสดงว่ารสชาติมันจะมาจากตัวพริกแกงที่เราตำตรงนั้นเป็นหลัก
เจ้ารสชาติหลักๆก็คือที่เราพริกแกงที่เราตำนะ
อ่า ถ้าเกิดมันขาดอะไรแล้วก็ปรุงเพิ่มนิดหน่อยแค่นั้นเอง
เจ้าเจ้า
จริงๆพวกเรา ชาวแม่เสลียงเกิดมาเนี่ยนะเราก็ได้ทานละ เราก็ มีเรื่องเล่าจากบรรพบุรุษว่า ทาง ทาง บรรพบุรุษเราเนี่ย ก็เริ่มมีการทานแปจีกันตั้งแต่ตั้งแต่รู้ความมาเราก็มีแปจีกันละ แถบแถบลุ่มน้ำสารวินทั้งหมดทั้งริมเมยแถวตาก แถวแม่เสลียงขึ้นไปถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราก็เริ่มมีเราก็มีแปจีมาตลอดเราก็มีทานกันมาตลอด แต่การ การเก็บ เป็นส่วนที่สำคัญทำให้ความนิยม ที่จะปลูก พืช ชนิดนี้ มันน้อยลง เพราะว่าตัวตัวต้นตัว แปจีเองเนี่ยจะเป็นพืชที่มีกลิ่น กลิ่นแรง เหมือนแมงแคงอะค่ะ ดังนั้น คนที่นิยมปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวมาเป็นผลผลิตเพื่อเพื่อใช้ในเพื่อทำการตลาดเนี่ยแทบจะหาไม่ได้เลย ตอนนี้ที่มีมากก็คือที่บ้านห้วยสิงห์ ตำบลแม่ยวมเนี่ยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มกระจายตัวไปที่ บ้านห้วยทราย ตำบลแม่ยวมเหมือนกันก็เริ่มจะมีคนปลูกเยอะขึ้นด้วยด้วยความที่มันหายาก เราก็ ทาง ท้องถิ่นอื่นเขาก็เสาะแสวงที่จะมาชิมรสชาติของมัน
บ้านห้วยสิงห์ในอำเภอแม่เสลียงถือว่าเป็นพื้นที่ปลูกถั่วแปจีมากที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเป็นแหล่งกระจายไปยังพื้นที่อื่น คนที่นี่บอกว่าสมัยก่อนชาวบ้านต้องไปหาเก็บจากป่าแต่ปัจจุบันชาวบ้านปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตด้วยการเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ปลูกกินในปีต่อๆไปไม่ต้องเดินเข้าป่าให้เหนื่อยอีกด้วยครับ พอต้มนานแล้วมันมันมันเนาะมันก็ถั่ว คุณผู้ชมครับ แกงถั่วแปจีของเราวันนี้นะฮะ รสชาติของเขาก็จะเป็น แกงแบบรส เผ็ดเค็มๆจัดๆของของทางเหนือ ซึ่งไอตัวเม็ดตัวเม็ดถั่วแปจีแล้วเนี่ยพอเราแกะออกมามาต้มแล้วนะ พอเรากินแล้วเหมือน เหมือนเราเอาถั่วเข้าไปต้มทำเป็นแกงอาหารคาวมากินนะฮะมันจะมันๆเคี้ยวอร่อยเคี้ยวไงก็เคี้ยวแบบกินได้เรื่อยๆฮะจะไม่เลี่ยนไม่อะไร แต่วิธีของชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่า นอกจากใส่ถั่วแล้วเนี่ยเขายังสามารถเอาประยุกต์ใส่หมูเนื้อไก่ ทุกอย่างได้หมดเอามาใส่กินกับถั่วแปจีที่จะมันจะมีกินในช่วงนี้อย่างเดียวถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองชิมรสชาติอาหารพื้นบ้านด้วยถั่วแปจีแบบผมต้องมาที่นี่แหละครับ ที่บ้านห้วยสิงห์ ตำบลแม่ยวมอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ